อีกหนึ่งปัญหาที่เจอบ่อยๆมากกับประตูข้างของรถตู้ปัญหาของเขาคืออะไรนะครับ นะ อันนี้นะครับ เนี่ยเวลาลูดแล้วจะมีเสียงดังกูดกาดกูดกาดนะฟังครับ รางตัวนี้มันหลุดนะครับนะเพราะว่าไม่เต็มหน้ารางตัวนี้มันจะหลุดอย่างนี้ นี่นะครับ แล้วก็กรหน้าตัวนี้ครับมันจะแตกนะครับเพราะว่าไม่ได้ใส่หลางมาเนี่ยกรตัวนี้ครับมันแตก นะครับเวลาปิดดังก๊อกก๊อก นะฮะมันจะดังป๊อกป๊อกป๊อกเนี่ยครับนะฮะไปเดี๋ยวไปทำกันเลยครับ ก็ตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับมันจะดีขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยครับเนี่ยนะครับดูนะครับ เห็นไหมครับเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กก็ไม่มีเสียงประตูกูดกาดกูดกาดก็ไม่มีนะอย่างที่เขามาที่แรกเนี่ยมันจะดังกูดกาดกูดกาดหรือพี่ๆคนไหนที่มีปัญหาแบบนี้นะเม้นเข้ามาให้ผมดูได้เลยเดี๋ยวผมจะตอบให้นะครับว่ามันเกิดจากอะไรบ้างนะครับเนี่ย นะผมทำเสร็จแล้วเนี่ยเสียงลืดกูดกาดกูดกาดไม่มีครับเห็นไหม โอ้โหมันนิ่มมากครับผมแล้วเวลาปล่อยไปเนี่ยปล่อยเบาๆอย่างเงี้ยครับมันจะเข้าอย่างนี้เลยครับเห็นไหมครับเนี่ย ฝากพี่ๆทุกคนได้เลยนะครับที่มีปัญหาเกี่ยวแบบนี้ นะประตูข้างแบบนี้ฮะ เข้ามาคอมเมนต์นะครับเข้ามาถามผมได้เลยว่าเป็นยังไงนะครับผมจะแก้ให้นะครับบางทีทำที่บ้านก็ได้นะครับไม่ต้องมาหาผมก็ได้ทำที่บ้านเดี๋ยวผมจะบอกวิธีให้นะครับเรียบร้อยแล้วครับผมคันนี้นะครับเชิญชม